นี่เพียงเท่านี้เพื่อนคอยดูปฏิกิริยานะ มดเริ่มมีอาการช้าลงเห็นได้ชัดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ มีปัญหามดขึ้นใบมะกรูด จะกำจัดได้อย่างไรเนาะ วันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากจะใช้สารเคมีเนาะ ผมมีวิธีในการกำจัดง่ายๆนะครับ มดพวกนี้มันจะคาบมาด้วยเพลี้ยนะ เนี่ยมันจะคาบเพลี้ยมา เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ว่าเพลี้ยเป็นลักษณะไหน นั่น เละเลย นี่เป็นตัวหนอนนะ เป็นตัวหนอน มันจะคาบหนอนพวกนี้มาเนาะ แล้วมันจะได้อานิสงส์จากการกินน้ำหวานจากตัวหนอนนะครับ นี่แหละสาเหตุที่มดมันคาบเพลี้ยขึ้นมา มามาดูวิธีการกำจัดกันนะครับกำจัดแล้วก็ป้องกันการกลับขึ้นมา ได้อีกแบบ นานๆเลยนะครับจนลืมไปเลย มามาดูกันวันนี้เราจะใช้วิธีของการ ฉีดพ่นนะครับให้เพื่อนไปเตรียมตัวนี้มา ตัวนี้คือยาพารานะครับ ยาพาราหนึ่งเม็ดเนาะ ยาพาราหนึ่งเม็ดนะครับ จะใช้ควบคู่กับตัวนี้เลยซันไล เนาะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับในตัวซันไลมันเป็นตัวกำจัดมด อยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวยาพารานะครับตัวยาพาราจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพ ความเป็นอยู่เนาะเปลี่ยนแปลงสภาพบริเวณใบอ่อนนะครับมันจะมีน้ำตาลใช่ไหม มดจะชอบนะครับยาพาราจะเป็นตัวที่ว่าล้าง พวกน้ำตาลออกจากใบเนาะ เพราะฉะนั้นมดมันจะไม่ขึ้นมาอีกเลย นะครับมามาดูวิธีการทำกันใช้ยาพารานะครับหนึ่งเม็ด ต่อไปใช้ซันไลนะครับหนึ่งช้อนชา นี่แบบนี้นะ เราจะนำตัวยาพาราตัวนี้นะครับ มาละลายกับซันไล ที่จริงเพื่อนไม่ต้องละลายแบบผมก็ได้นะ นำไปละลายกับน้ำเลยนะครับ แต่อยากจะให้ดูว่าปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงเนาะ เวลามันมาโดนกัน เนี่ยดู ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลานะครับ นำมาละลายเลย กับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตรนะ ใช้แบบเร่งด่วนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนสามารถทำแล้วใช้ได้ทันที คอยดูสักพักนะฮะตัวยาพาราจะละลายเร็วมากนะครับ ไม่ต้องใครมีปัญหาเรื่องมด มันขึ้นต้นมะนาวต้น ใบมะกรูดนะ หรือว่าเป็นประเภทของหนอนชอนใบนะครับ ประเภทของหนอนชอนใบก็ไม่ต้องกังวลใช้สูตรเดียวกันนี้ได้เลย ทำแล้วใช้ได้ทันทีนะครับ นะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการกรอง ใส่กับสเปรย์ของเราเลย หาผ้าขาวบางนั้นมากรอง สูตรนี้ง่ายนะครับ ง่ายๆเลยดู เวลาละลายเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะ ทำการเทส่วนผสมของเราไปหมดเลย ก็จะได้อัตราส่วนที่พอดีเป๊ะนะครับ นี่ ผมใช้ประจำนะที่สวน นานๆทิ้งไว้ประมาณเดือนสองเดือน กว่าเขาจะขึ้นทีหนึ่งนะครับ นี่เพียงเท่านี้เนาะไปเราไปฉีดพ่นกัน ช่วงเวลาในการฉีดพ่นนะครับควรฉีดพ่นในช่วงเย็นนะ เนี่ยแบบนี้ใช่ไหมมดขึ้นคอยดูนะ คอยดูนะผมจะฉีดให้ดู ดู เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว จะดีให้ตีให้ดูมุมกว้างดูนะครับ นี่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคอยดูปฏิกิริยานะ มดเริ่มมีอาการช้าลง เห็นได้ชัดเลยนะครับ หรือว่าจะน็อกไปเลยนะดู ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม มีอาการช้าลงนะครับ เนี่ยได้ผลดีมากๆสำหรับใครที่ไม่มีตัวยาเนาะทำวิธีที่ผมแนะนำนี้ไปใช้เลย เนาะแล้วมันจะไม่ขึ้นมาอีกเลยนะครับ เพื่อนสังเกตเห็นบางตัวก็นอกไปเลยนะดำๆเห็นไหม บางตัวก็นอกไปเลยอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการกำจัดมดขึ้นต้นมะนาวมะกรูดเนาะ ใครไม่มีตัวยาก็นำวิธีที่ผมนี้แนะนำนี้ไปใช้เลย อ่ะสำหรับในกลุ่มของเรานะครับใครมีวิธีป้องกันอย่างไรก็สามารถ แนะนำวิธีการมา แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันได้เนาะจะสังเกตเห็นชุดที่ฉีดไปล่วงหน้านะครับจะไม่มีมดมาขึ้นเลย เห็นไหม ชุดฉีดไปล่วงหน้านะครับไม่มีมดมาขึ้นเลย แสดงว่าได้ผลดีมากๆนะครับเดี๋ยว ใบสมบูรณ์นะครับหนอน ไม่มีมดไม่มีขึ้นนะครับ ทำการฉีดไปเลยเนาะผมก็ทำการวางตะกร้ากระถางชุดนี้ไว้ใกล้ๆกันนะ จะดูว่ามดจะขึ้นฝั่งไหนเนาะชุดนี้ฉีดไปนะครับ เห็นผลชัดเลยคือไม่มีมดขึ้น ยอดอ่อนเลยนะ แต่ชุดนี้นะครับ จะมีมดขึ้น เนี่ยชุดนี้ชุดเล็กนี่ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์ติดตามนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ว่าผมจะมาแนะนำวิธีการทำเกษตรวิธีการดูแลรักษาต้นพืชของเรา ในรูปแบบไหนเนาะเรื่องอะไรนะครับ มาเราดูพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ